สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยไปซื้อที่ดินจากสำนักงานบังคับคดีนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่เปลี่ยนโฉนดที่ดินเราจะฟ้องขับไล่บริวารผู้อาศัยเจ้าของเก่าบนที่ดินออกไปจากที่ดินตรงนั้นที่บ้านตรงนั้นได้หรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเราก็ต้องดูกฎหมายกันนะครับว่าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยคุ้มครองผู้ซื้อทรัพย์จากสำนักงานบังคับคดีไว้ว่าอย่างไรในมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยคุ้มครองผู้ซื้อทรัพย์จากสำนักงานบังคับคดีไว้อย่างนี้ครับว่ากรณีที่เราเนี่ยเป็นผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลนะครับสิทธิ์ของเรานั้น ไม่เสียไปแม้ภายหลังนั้นทรัพย์สินจะไม่ใช่ของลูกหนี้ จำเลยหรือผู้ล้มละลายนะฮะก็แสดงว่ากฎหมายเนี่ยคุ้มครองผู้ซื้อทรัพย์สินตามคำสั่งศาลที่ขายที่สำนักงานบังคับคดีเนี่ยโดยสุจริตเนี่ยกฎหมายเขาคุ้มครองนะฮะในระดับที่ถือว่าดีนะฮะในระดับที่ถือว่าดีกว่าบุค เจ้าหนี้ทั่วไปแล้วกันนะฮะทีนี้ครับ ในการที่เราไปซื้อทรัพย์นะฮะแน่นอนครับ ทรัพย์บางชิ้นเนี่ยที่สำนักงานบังคับคดีเนี่ยก็มีทั้งราคาถูกมีทั้งราคาส่วนมากจะขายตามราคาประเมินนะเอางี้ดีกว่าเป็นราคาถูกทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะมีอะไรฮะถ้าเป็นบ้านและเป็นที่ดินเนี่ยส่วนมากก็จะมีเจ้าของเก่าอยู่หรือมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยก็จะเอาที่ดินแปลงนี้ให้บุคคลอื่นเช่า มันก็จะมีอะไรครับสิ่งของต่างๆในบ้านนะฮะมีต้นไม้รกร้างเต็มไปหมด นะฮะบางทีเจ้าของเก่าเนี่ยไม่อยู่แล้วนะฮะแต่ให้คนอื่นเช่าก็เก็บค่าเช่าไป อ่าแล้วก็ถูกธนาคารยึดอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีที่ตรงนั้นติดจำนองนะฮะเราเนี่ยเป็นผู้ซื้อทรัพย์นะฮะ เราก็เลยแค่ซื้อทรัพย์จ่ายเงินครบถ้วนจากสำนักงานบังคับคดีแต่ยังไม่มีเงินไปจดทะเบียนโอน เนื่องจากอะไรครับเราจะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าถ้าเกิดเราฟ้องขับไล่ขึ้นมาเนี่ยคนเหล่านั้นที่อยู่บนที่เจ้าของเก่าหรือผู้เช่าบริวารของเจ้าของเก่าที่ดินเนี่ยจะออกไปโดยดีหรือไม่ นะฮะจะสู้คดีหรือไม่และจะสู้ว่าอย่างไรฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ไปเสียภาษีค่าโอนยังไม่เปลี่ยนชื่อยังไม่เปลี่ยนชื่อโฉนดที่ดินนะฮะ คำถามการที่เรายังไม่เปลี่ยนชื่อในโฉนดที่ดินเนี่ยแล้วเราเนี่ยนะฮะฟ้องขับไล่ไปเลยขับไล่นะฮะ เราจ่ายเงินครบนะฮะซื้อที่สำนักงานดีเราจ่ายเงินครบแต่เรายังไม่เปลี่ยนชื่อที่สำนักงานดิน ฟ้องขับไล่ คนเจ้าของเก่านะฮะอย่างนี้จะมีอำนาจฟ้องตามที่ศาลหรือไม่นะฮะ แน่นอนครับจำเลยซึ่งเป็นเจ้าของเก่าเนี่ยสู้คดีมานะครับว่า โฉนดตัวจริงอยู่ที่ฉัน เธอยังไม่เปลี่ยนชื่อโฉนดเลยแล้วเธอมาฟ้องขับไล่ได้อย่างไรนะฮะในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งเจ็ สี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวินิจฉัยนะครับว่าโจทก์เป็นผู้ซื้อทรัพย์สินพิพาทจากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีตามคำสั่งศาลโดยสุจริตโจทก์ชำระราคาครบถ้วนแล้วดังนั้นนับแต่เจ้าพนักงานบังคับคดีผู้ทอดตลาดแสดงความตกลงด้วยการเคาะไม้โจทก์ย่อมมีสิทธิ์ในทรัพย์พิพาทโดยบริบูรณ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เช่นนี้แม้โจทก์ยังไม่ได้จดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์ที่พิพาทนะก็หมายถึงที่ดินพร้อมบ้านเนี่ยโจทก์ก็ย่อมมีอำนาจฟ้องขับไล่ผู้อาศัยในทรัพย์พิพาทได้ส่วนการจดทะเบียนโอนที่ดินนะโอนโฉนดเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นเพียงวิธีการอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่ทำให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ตกเป็นโมฆะแต่อย่างใดซึ่งมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เป็นบทกฎหมายเรื่องการขายทอดตลาดทรัพย์สินตามคำสั่งศาลเป็นกฎหมายพิเศษจำเลยไม่มีสิทธิ์ใดๆในทรัพย์พิพาทอีกต่อไปเมื่อโจทก์บอกกล่าวให้จำเลยและบริวารออกไปจากทรัพย์พิพาทจำเลยเพิกเฉยโจทก์ซึ่งเป็นผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดของสำนักงานบังคับคดีจึงมีอำนาจฟ้องขับไล่จำเลยออกไปจากทรัพย์พิพาทและเรียกค่าเสียหายได้นะครับ ซึ่งในศาลชั้นต้นเนี่ยนะฮะ ศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษานะครับว่าให้ตัว จำเลยเนี่ยนะฮะออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ส่วนศาลอุทธรณ์พิพากษากลับนะฮะยกฟ้องโจทก์ให้โจทก์แพ้คดีนะฮะส่วนศาลฎีกาพิพากษากลับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นก็คือให้ขับไล่จำเลยพร้อมบริวารออกไปจากอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็ยังมีความเห็นในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ขัดแย้งกันนะฮะศาลฎีกาก็เลยมาพิพากษานะฮะว่าคนที่อาศัยในที่ดินนะฮะของ อ่าคนที่ปาซื้อนะฮะทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ยนะฮะเราเป็นผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดแล้วมีคนบริวารอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเรายังไม่ต้องจดทะเบียนเราก็มีอำนาจฟ้องขับไล่เขาเลยนะฮะฉะนั้นแม้โฉนดจะอยู่กับเจ้าของเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อมามาเป็นเจ้าของใหม่นะฮะ ตัวโจทก์นะฮะชำระราคา ครบถ้วนที่สำนักงานบังคับคดีนะไปประมูลราคามานะฮะก็ย่อมมีอำนาจฟ้องขับไล่จำเลยเลย <coughs> ในเรื่องนี้ครับ ขั้นตอนนะฮะขั้นตอนของการขับไล่เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ขั้นตอนการขับไล่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะฮะไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ แล้วก็กำหนดไว้อย่างนี้ครับว่า ในการขับไล่นะฮะลูกหนี้ตามคำพิพากษาออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์ที่ครอบครองนะฮะในประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตราสามร้อยห้าสิบสองเนี่ยนะฮะ กับมาตราสามร้อยห้าสิบสามเนี่ยนะฮะกำหนดนะครับมีอยู่สองกรณีนะฮะถ้านะฮะไม่มีบุคคลใดอยู่ในทรัพย์หมายความว่าถ้าทรัพย์นั้นเนี่ยนะฮะไปซื้อที่สำนักงานดีแล้วเราไปตรวจสอบความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยครับเพียงแต่ล็อกกลอนไว้นะฮะ ต้องดำเนินการตามมาตรา สามห้าสอง คือเจ้าพนักงานบังคับคดีนั้นมีอำนาจส่งมอบทรัพย์ ที่ดินตรงนั้นเนี่ยให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาครอบครอบครองได้ทันที ถ้ามีสิ่งกีดขวางอันเป็นอุปสรรคต่อการส่งมอบนะฮะ เจ้าพนักงานคดีมีอำนาจทำลายสิ่งกีดขวางดังกล่าวได้นะครับ สิ่งกีดขวางก็คืออะไรครับ ก็คือลูกกุญแจที่ล็อกไว้นะฮะ เจ้าพนักงานคดีเนี่ยมีอำนาจทำลายไม่ใช่เจ้าหนี้นะฮะ ไม่ใช่คนที่ซื้อทรัพย์นะครับ ส่วน สามห้าสอง วรรคสอง บอกว่าอะไร ถ้ามีสิ่งของของลูกหนี้นะฮะ เจ้าพนักงานคดีก็ต้องทำบัญชีสิ่งของและมีอำนาจดังต่อไปนี้คือถ้าเป็นของสดของเสียนะฮะ ก็ต้องเอาไปอะไรครับ จำหน่ายนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ของสดของเสีย ต้องเอาของนั้นมาเก็บรักษาไว้ที่สำนักงานบังคับคดี หรือมอบให้เจ้าหน้าที่รักษาไปเก็บไว้ณสถานที่เก็บทรัพย์นะฮะ แล้วก็แจ้งลูกหนี้ให้มารับคืนหรือประกาศ ถ้าไม่มารับคืนให้เจ้าหน้าที่ขายได้นะฮะ เงินที่ได้มาจากการขายเนี่ยก็เอามาอะไรฮะ มาเป็นค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับคดีนะฮะ ส่วนมาตรา สามร้อยห้าสิบสาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยบอกว่าอะไรครับ บอกว่ากรณีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยยังอยู่อาศัยในบ้านนะและที่ดินเนี่ยนะเจ้าพนักงานคดีต้องทำอะไรครับ รายงานต่อศาลเพื่อมีคำสั่งนะครับ จับกุมจับกุมนะจับกุมลูกหนี้ก็คือเจ้าของเก่า และกักขังลูกหนี้นะฮะ นะฮะแล้วก็ปิดประกาศนะฮะก็คือเอาเอกสารมาปิดไว้ที่หน้าบ้านว่า ถ้าใครอยู่ในบ้านแล้วมิได้นะฮะยื่นคำร้องต่อศาลภายใน สิบห้า วันนะฮะว่าคนที่อยู่ในบ้านหรือเจ้าของเก่ามีอำนาจพิเศษอย่างไรต้องถือว่าเป็นบริวารหรือผู้ครอบครองผู้อาศัยในทรัพย์นั้นนะฮะอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของการที่เราไปซื้อทรัพย์แล้วมีคนอยู่ในทรัพย์ ที่ขายทอดตลาดกับกรณีที่ไม่มีคนอยู่ในทรัพย์ที่ขายทอดตลาดนะฮะการบังคับคดีก็จะต่างกัน อันนี้เราก็พูดเลยไปนะครับ อันนี้เป็นพูดเรื่องเรื่องที่เลยไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อยากจะปรึกษาหรือว่าจ้าง หรือจะให้คำปรึกษาเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกด กดโทรศัพท์มานะครับ แล้วก็ส่งข้อความทางไลน์มานะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ